อันนี้ก็สิเป็นเหตุการณ์ที่ต่อจากไปกินพิซซ่ามาแล้วอ้าวละบัดนี้คันได้ออกห้องแล้วหาทางกลับห้องบ่พ้อตัวบัดนี้ <laughs> มื้อนี้เฮาก็สิมาคลองกำแต่ว่าขี่เลยห้องอีน้องจุฬามาไวเด้ไปไสว่าติก็ไปนั่งกินอยู่หน้าห้องน้องแดงกับน้องเสื้อส้มๆนั่นล่ะนางก็สิพักอยู่กับแฟนเพิ่นน้องก็สิอยู่โรงงานเดียวกันกับพวกฉันเด้แต่ว่าน้องอยู่แผนก RD เป็นแผนกออกแบบจังซี่นะส่วนมื้อนี้อีน้องเลขาผักกาดฉันนางบ่ว่างค่ะนางมีนัดไปกางเต็นท์ไปแคมปิ้งกับแฟนเพิ่นนางก็เลยส่งตัวแทนนางมาก็คือน้องผู้เสื้อเหลืองๆนั่นล่ะน้องยูยี่นางก็เฮ็ดงานนำน้องผักกาดอยู่แผนกจัดซื้อเป็นลูกน้องผักกาดผู้เด่นน่ะนะมาฮอดเนาะว้ายพวกฉันก็ถือเหน็บแอวมานำ6ขวดหญิงฉันอยากสิบอกว่า6ขวดเบิดภายในครึ่งชั่วโมงค่ะพวกฉันกิน4คนเพราะว่าหยังติอ้ายรักกับน้องแดงน่ะเพิ่นกินช้างส่วนชะนี4คนเหรอกินช้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่อิ่ม <laughs> คิดเบิ่งว่ากะหายคักเนาะเพราะว่าหยังติหลังจากออกจากร้านพิซซ่าก่อนสิมานี่ฉันให้น้องอลิน่ะพากลับห้องก่อนเด้เพราะว่าหยังว่าติไปเปลี่ยนใส่เกิบคีบ <laughs> แล้วพอถ้าไปฮอดห้องแม่นบ่หอฉันน่ะหญิงเขาก็มีจัดกินเลี้ยงปาดเขาเจ้าปีซอยนั่งกินกันเลยเปิดเพลงฮึบๆเป็นตะม่วนว่าคักระหว่างนั้นฉันหันไปบอกอีน้องอลิกินแซ่บเนาะอลิเอื้อยบ่ไหวแล้วเอื้อยมือสั่นน้องมันถามว่าเอื้อยเจ้าเป็นหยังกูหิวเบียร์ <laughs> จากนั้นอลิก็ฟ้าวบิด108มาหาหมู่เลยค่ะนี่ค่ะสมาชิกเฮามื้อนี้ก็มีกันอยู่ซ้ำนี้ก็สิมีแดงเมียแดงแล้วก็ไอรักเมียไอรักผู้ใดติอีน้องจุฬามาไว้แล้วก็ผู้เสือเหลืองๆนี่แหละน้องยูยี่ทุกคนก็นั่งกินมอมอแม่แม่ส่วนฉันก็รับบทเป็นนักร้องและหมอลำค่ะเป็นเทิงนักร้องเป็นเทิงหางเคียงยืนเต้นให้หมู่เบิงโอ้แต่ละคนนั่งเบิงฉันขมอแค่แม่อยู่โดยเฉพาะไอรักเด้อเทิงเหลียวเบิงเทิงส่ายหัวสูแล้วเอื่อมละอาฉัน <laughs> หญิงฉันสิบอกว่าระหว่างทางนะตอนที่พวกฉันกลับมาจากกินพิซซ่าเด้อีน้องอลีกินแซ่บมันวางในหูบ่เอื้อยข่อยอุตส่าห์ว่าได้ออกบ้านแล้วข่อยอยากไปเบิ่งหมอลำแพ้วพราวฉันก็เลยบอกว่าอลีนั่งกินมอมอแม่แม่อยู่ห้องมันสิเป็นหยังน้องก็เลยว่าเอ้าก็ข่อยอยากไปจับมือแพ้วพราวนะข่อยอยากไปเบิ่งฉันก็เลยบอกว่าโอเคถ้ามึงตาวอีน้องจุฬามาไว้กับแฟนเพิ่นไอ้รักนะแล้วก็ตาวหมอแดงกับเมียไปได้เอื้อยไปน้ำเลยหลังจากนั้นหญิงอีน้องอลีกินแซ่บมันก็ตาวหมู่สำเร็จทุกคนเห็นพ้องป้องกันก็คือไปเบิ่งหมอลำค่ะแต่ว่าปัญหาฉันบอกก่อนแก้วก่อนคำว่าหลังจากกินพิซซ่าเสร็จฉันสิมากินอยู่หอไอ้แคทก็สินั่งกินมอมอแม่แม่อยู่นี่บ่ได้ไปไสแล้วที่ฉันมานี่ฉันบ่ได้บอกก่อนแก้วก่อนคำเดนี่ถ้าเบิ่งถ้ามันจับ GPS ไหลลือๆๆมันสิด่าฉันบ่ฮึแต่ว่าตอนนี้คิดได้มันก็สายแล้วล่ะเพราะว่าณตอนนั้นฉันลืมบอก <laughs> ฉันนี่นิสัยเสียแบบนี้ล่ะบัดยามเขาไปเขาบ่บอกนะอุ้ยเครียดให้เขาว่าซั่นบัดที่เจ้าของถ้าเบิ่งเด้อบัดนี้สิเป็นจังใดเอาหน้าลักเงิน500กับลักเงิน5,000มีโทษลักทรัพย์ซ้ำกันน่ะล่ะสเต็ปฉันก็คือกันกลับ5 ทุ่มหรือว่ากลับสอดแจ้งจะได้ก็ถึกด่าคือกันค่ะ <laughs> แล้วก็บ่ได้ต่างกันก็คือบอกก่อนบอกหลังจังใดกูก็ผิดคือเก่าเอาไหมมื้อนี้ม่วนก่อนเดี๋ยวจังไปเคลียร์ที่หลัง <laughs> นี่หญิงน้องเพลงเจ้าของเพลงห้อยใจบั้งไฟแสนอุ้ยน้องน่าฮักบอกคักหญิงอยากสิบอกว่ามื้อนี้นกกระย่างกะยากลางปีกอยู่หน้าฮ้านเวทีอยากสิบอกว่ามามื้อนี้ FC ก็หลายแห้งขั้วแขนฉันไปทั้งนั้นทั้งนี้อยู่สูไปถ่ายรูปนำบอกเลยเด้อ FC ฉันมีแต่คนน่าฮักบอกคัก <laughs> นี่ค่ะทีมงานนกกระย่างมั่วหน้าฮ้านบ่ย่านไผบอกได้เลยว่ามื้อนี้นะยำขี้ซ้อนม่วนบอกคักณเวลานี้แอลกอฮอล์ก็เข้าเส้นเลือดเกิน 100% แล้วค่ะฉะนั้นพวกฉันนะไว้อยู่ซื่อๆบ่ได้ดอก ทีแรกก็ว่าสิพากันยืนเต้นอยู่ไกลๆพุ้นเด้ แต่ว่าซอมเบิ่งแล้วหน้าฮ้านเวทีมันเป็นโล่งๆแหม อีน้องจุฬามาไวมันก็เลยว่า ขยับเข้าไปอีก ขยับไปหน้าฮ้านเลย และนี่ค่ะนางเอกของเฮาออกมาแล้ว สาวชุดแดงที่ใส่เสื้อแตงโม <laughs> หยอกๆ สาวแพรวพราวกับหัวหน้าวงเพิ่นนั่นล่ะ สวยบักคัก และนี่ค่ะไอดอลของฉัน ผู้จัดการยุ้ยหรือว่านิลุยชาแนล หญิงฉันมักนางบักคักเลย นิลุยน่ะ นางคือไอดอลในความเก่งและก็ความอดทนของฉันบักคัก ป๊าด สูละเบิ่งแพรวพราวแหม อายุส่ำฉันเด้ แต่ว่าหน้าฉันคือไปก่อนเขาแล้วเป็น 10 ปีสู <laughs> และนี่ค่ะ แต่ละคนผู้ยืนใส่เสื้อแขนกุดเนี่ยก็เป็นทีมงานแพรวพราวเด้ นางแล่นลงมา มาบอกฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ เอานั่นน่ะ น้องมันเด้าใส่หน้าแล้วนั่นน่ะ เจ้าอย่ายอมแพ้เด้อยายดุด พะนะ อีนี่ก็บ้าย่องสูละเบิ่ง <laughs> เนี่ยบอกแล้วไปไสนะ สร้างตำนานหม่องหั้นระหว่างยืนเต้นอยู่นี่นะหญิง อุ้ย เขาเจ้าอยู่หน้าเวทีพากันโห่ฉันเบิด <laughs> แต่อยากอายบักคัก มื้อนี้อยากสิบอกว่าแลกเงินแบงค์ 20 มาประมาณ 200 นี่ล่ะ ว้าย ชะนีดุดใจสปอร์ตแฮง แจกทิปว่าซั่น แต่ว่าแจกแลกกับจับมือผู้ละ 20 บาทเด้ มันจั่งได้จับดูแลกดู <laughs> ฉันอยากสิบอกว่าทีมงานแสงทองฟินแลนด์มื้อนี้นะ เขาเจ้าเป็นกันเองบักคัก โดยเฉพาะแพรวพราว และนี่ค่ะ อีกผู้หนึ่งสาวชุดแดงในตำนาน เมลี่เทยฮา นางน่ารักบักคัก หลังจากนั้นหญิงเงินเบิด เงินแบงค์ 20 เบิดแหม ก็เลยถือแบงค์ 100 แล่นไปหน้าเวที ไปบอกผู้ใดฮู้บ่ ไปบอกหัวหน้าวงค่ะ เธอ เธอ ฉันขอแลกเงินแหน่ <laughs> นางเอาไมค์มาจ่อใส่ปากฉัน มาหยังเกาะ ฉันก็เลยบอกว่ามาขอแลกเงินแหน่จ้า โอ้ย หญิงเอ้ย นางก็ให้ฉันแลก เอาจริงๆ สาวอันนี้แหม เป็นหยังคือเฟรนลี่แท้สู สวยแล้วยังน่าฮักบักคัก แพรวพราวนะ ฉันมักพอปานกันกับใหม่พัชรีเลย นางเอนเตอร์เทนอยู่หน้าเวทีได้ดีบักคักเลย เป็นผู้หญิงสไตล์แบบใจๆ คือกันจังซี้นะ บอกเลยว่ามื้อนี้เสียค่าบัตรมา อุ้ย คุ้มบักคัก มื้อนี้ที่ฉันมา ฉันนับได้ว่ามี FC มาขอถ่ายรูปฉันประมาณเกือบ 50 คนนี่แหละ <laughs> FC ฉันแต่ละคนนะ ยามมาพ้อฉัน มีแต่คนมาแบบเหนือเมฆเด้สู มาธรรมดาโลกบ่จำ บางคนห้าวเอาแขนฉันแล่นกระโดดสักฉันก็มี แต่ว่ามันก็เป็นตาฮักและก็เป็นสีสัน ฉันบอกเลย ฉันฮัก FC ของฉันทุกคนค่ะ หญิง ฉันอยากสิบอกว่าผู้ใดมาแสดงตัวเดี๋ยวนี้ เอาโบกเพียวๆ ให้ฉันกินสองโบก FC นี่ก็สำคัญเนาะสู ตอนนี้วินมองเลย <laughs> และนี่ผู้ใดมาสั่งตั้งฉายาให้ฉัน ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นดุด <laughs> พวกเธอนี่ก็จะแม่นหาสร้างชื่อสร้างตำนานให้ฉันคักแน่เนาะ แม่นค่ะ เฮาบ่ขอยืนหนึ่ง เฮาขอยืนเมาก็พอ จากนั้นก็สิกลายเป็นยืนก็สิล้ม ก้มก็สิฮากยามเช้ามา <laughs> และนี่ค่ะ FC ลูกสาวของฉันสองคน เห็นฉันฟ้าวแล่นมากอดฉันว่าซั่นสู ทีแรกอ้ายรักก็ตกใจเนาะ เพิ่นคิดว่าเด็กน้อยสองคนนี่เป็นผู้ชายแหมสู ฉันก็เลยบอกอ้ายรักว่า อ้าย นี่มันคือลูกสาวของฉันนะ <laughs> นางสองคนเห็นฉันนางดีใจว่าซั่นหญิง บอกเลย FC ฉันนะ มีแต่ผู้น่าฮักบักคัก จากนั้นชะนีดุดก็จ้ำอ้าวจ้ำอ้าวสาวกางปีกต่อ ณ วินาทีนั้นบ่สนใจพระอิฐพระปูนหยังแล้วค่ะ ม่วนบักคัก เสียงฮ้องอยู่ทางล่างนะ ว้าย ดังพอๆ กับไมค์อยู่เทิงเวทีค่ะ <laughs> อันนี้ FC ฉันก็ว่าให้ฉันอีกเด้ ว่าให้ฉันว่าในหูบ่ ยาย เจ้าน่ะ เหล้าเข้าปากกางปีกอัตโนมัติ แม่นหญิง หาลางเทื่อนะ พี่ตีคักเด้ค่ะ แก้วเดียวฉันก็เต้นได้ <laughs> เอาเฮ็ดจังใดได้ ก็คนมันมักกางปีกเนาะสู ฉันมักมักหน้าเวทีหน้าฮ้านหมอลำแพรวพราวมื้อนี้ บ่แม่นหยังเด้สู ไฟมันละแจ้งดีดีแหม และนี่อ้ายฉัน ลาวยืนบิวอารมณ์อีหยังก็สู เพลงคือสิกินใจคักเนาะอ้าย <laughs> และหลังจากนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืนเกือบสิตี 1 นี่ล่ะ มีข้อความเด้งเข้ามาว่าจั่งใดฮู้บ่ ตอนนี้ฉันสินอนแล้วเด้อ ถ้าเธอบ่กลับ เธอก็บ่ต้องกลับ ให้นอนอยู่หน้าฮ้านหมอลำนั่นล่ะ แค่ได้ยินจังซั่นหญิงเอ้ย ชะนีดุดขนาดเมาๆ อยู่ส่างเมาเลยค่ะ ฟ้าวต่าวทุกคนเมือบ้านอัตโนมัติ <laughs>